สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง บิลลี่โอเค อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องเจ้าเครื่องดูดฝุ่นไร้สายของ Masaru นะครับSCV 805N นะครับ ครับ ก็ผมก็สั่งมาช่วงนี้เลยครับ 9 เดือน 9 ครับ ราคาดี ตอนนี้อันนี้ผมซื้อมาได้ในราคาประมาณ 1,600 ต้นๆนะครับ ซึ่งผมเข้าไปดูบางที่ก็มีถูกกว่านี้ครับ ประมาณ 1,500 ปลายๆนะครับ อันนี้คือ พร้อม แบต 1 ก้อนนะครับ นี่ครับ เราก็ได้มาเป็นแบต Power Turbo 4 แอมป์นะครับ 20 โวลต์ 1 ก้อน พร้อมแท่นชาร์จ ครับ แท่นชาร์จก็ 1.5 แอมป์เหมือนเดิมครับ นี่เขาก็จะมีใบรับประกันครับ กับคู่มือนะฮะ เหมือนเดิม ส่วนในชุดนี้ก็จะมีท่อนะครับ มีหัวดูด นี่หัวดูดครับ มีแปรงนะครับ มีแปรง มี มีท่อสองอัน นี่ครับ โอเค เราก็ มีแปรง มีหัวดูดอีกอัน หัวดูดเล็กครับ เอาไว้เข้าตามซอก นี่หัวดูดเล็กครับ ครับผม อึ๊บ นี่เครื่องก็ เป็นแบบนี้นะครับ อ๋อ มีหัวดูดนี่มาด้วย หัวดูดที่ดูดตามซอกนะครับ ไม่ดูดตามซอก นี่ครับ ก็ แพ็คมา ในระดับหนึ่งครับ แต่ว่าตัวขนส่งก็ <laughs> ค่อนข้างจะอาจจะรุนแรงไปนิดนึง กล่องมีบุบนิดนึงนะครับ เครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้ครับ อันนี้อุปกรณ์ที่ให้มานะครับ ก็จะมี นี่ อึ๊บ นี่ครับท่อ นี่ครับ แปรงเล็ก โอเค ท่ออีกอันนึง ครับ อันนี้แกะไม่ได้ โอเค ครับ อันนี้ตัวนี้ครับ แล้วก็แบตเตอรี่ กับที่ชาร์จ นี่ครับ นี่คือสิ่งที่เขาให้มากับคู่มือ นะครับ กับคู่มือ ปึ๊บ นี่ โอเค นี่นะครับ เขาก็จะมีหัว ดูด พอมาเห็นของจริงแล้วก็ ค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งนะครับ ตัวพลาสติกตัวอะไรก็โอเคฮะก็ถอดนี่นะครับ เขาสามารถถอดมาล้างได้ ครับมีซิลิโคนกันย้อนนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ ครับเราก็ใส่ไปเนี่ยมีร่องตรงนี้นะครับ ใส่กึ๊บกดเข้าไปครับ แล้วก็เครื่องนะครับ มันจะมีล็อกข้างล่าง เราก็ใส่ข้างล่างไปก่อนนะครับ แล้วก็ดัน ดันคลิกเข้าไป เอา ผมดันไม่เข้าว่ะ <laughs> โอเค ผมลืมอะไรไหม ไม่ลืมครับ โอเคครับกลึก อ๋อ มันต้องเอาข้างล่างเข้าก่อนนะครับ นี่ก็กลึก ก็หน้าตาเป็นประมาณนี้ครับ โอ้ หนักเหมือนกันนะนี่ นี่ครับ ใส่แบตเข้าไปปึ๊บ โอ้โห ค่อนข้างแรงเลยครับ โอ้ เครื่องค่อนข้างแรงเลยครับ นี่ เราก็เอานี่เลยครับ เดี๋ยวขอเก็บอันนี้หน่อยนะครับ นี่เราก็ใช้หัวนี้นะครับ โอ้ ค่อนข้างแรงเลยครับ ใช้ได้เชียว <laughs> ก็ใครสนใจก็ลองสั่งซื้อมาใช้ดูนะครับ เครื่องดูดฝุ่นไร้สาย Masaru ก็ถือว่า ทำได้ โอเค คุ้มราคานะครับ เทียบกับ นี่เขาก็จะมีเศษหล่นลงมาอยู่ข้างในนะครับ เห็นไหมครับ ดูเดี๋ยวเราก็ถอดตรงนี้ไปทำความสะอาดได้ แต่ตรงนี้พอดีผมไม่มีใกล้ๆที่ถอดนะครับ เดี๋ยวมันจะเลอะ เดี๋ยวผมค่อยไปล้างครับผม ก็ด้วยความที่เครื่องเขาแรงมากนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ แบตเตอรี่ 4 แอมป์ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้ได้นานแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวต้องลองใช้ดู แล้วเดี๋ยวยังไงผมมารีวิวตอนใช้อีกทีนะครับ หลังจากใช้ ขอบคุณที่รับชมครับ